สวัสดีค่ะ วันคล้ายวันเกิดของน้องซันเดย์ก็เวียนมาถึงอีกแล้วนะคะ ในช่วงเช้าก็เลยพาน้องซันเดย์มาใส่บาตรวันเกิดคุณยายก็คือสอนมาแบบนี้จ้าภาพมาอีกทีก็จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ
นะคะ ตัด
น้องซันเดย์บอกว่าวันเกิดไม่ขออะไรมากน้องอยากกินหมูกระทะครับแม่แม่หมวยก็จ่ายสามโลเบาๆค่ะหลังจากนั้นแม่หมวยก็ผักแล้วก็ไปจัดจานทั้งหมดเลยนำโปรดลูกชายนำกุ้งไปล้างไปแกะให้เรียบร้อยเวลากินจะได้ไม่ลำบากนะคะก็ซื้อเค้กเซเว่นมาให้ลูกด้วยค่ะ
ครับ ค่ะ ของ เวลา แล้ว
เราไม่ได้เน้นของแพงนะ เน้นของที่ลูกเราชอบนะจ๊ะ ก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆภายในครอบครัวนะแม่หมวยเตรียมของเสร็จแล้วคุณยายก็โทรมาอวยพรหลานชายสุดที่รักเลี้ยงกันมาตั้งแต่วันที่เกิดเลยนะน้องซันเดย์จะอยู่กับคุณยายกับคุณตาตั้งแต่เกิดตั้งแต่วันแรกเลยนะคะเขาก็รักของเขาเนาะก็คือห่างไกลกันน้องซันเดย์ก็คือเริ่มลืมคุณยายแล้วจ้ะเด็กเนาะใครอยู่ใกล้ใครก็จะติดคนนั้น
คะ ค่ะ นะคะ ค่ะ นี้
คุณยายก็มาโทรอวยพรให้หลานเป็นเด็กดีหลานก็ขอบคุณครับคุณยายแล้วเจอกันนะคะแม่หมวยก็ดีใจมากๆเลยนะเห็นคุณยายมีรอยยิ้มแบบนี้
นะคะ
เห็นแม่มีความสุขตอนนี้เขากำลังไปดูหมอลำกับน้องจ๋าในหมู่บ้านจ้า หลังจากนั้นแม่หมวยก็โทรหาคุณตาของน้องซันเดย์นะคุณตาก็อวยพรให้หลานดีใจใหญ่เลยค่ะยังไงแม่หมวยก็ต้องขอขอบคุณคุณตาคุณยายน้องซันเดย์นะเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลี้ยงมาแบบยุงไม่ให้ไต่ไลไม่ให้ตอมเลยค่ะ
คะ ค่ะ นะคะ ดี
หลานชายคนแรกนะคะ คุณตาคุณยายก็คือเลี้ยงดูประคบประหงมดีมากตามใจสุดๆ
คะ
อยากได้อะไรก็คือหาให้ไม่มีพ่อกับแม่เลี้ยงน้องซันมานั้นหนูคงลำบากแน่ๆเลยช่วงนั้นจะเป็นช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวยังไม่มีอะไรเลยนะหนูต้องขอบคุณพ่อกับแม่มากๆเลยนะ
ให้ มา เพราะค่ะ ตัว คะ
ที่เลี้ยงลูกให้หนูนะคะ หลังจากคุยกับคุณตาเสร็จน้องซันเดย์บอกว่าแม่ครับเริ่มงานได้เลยครับหิวแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นน้องซันเดย์ก็เอาของโปรดไปย่างนะคะ จะเป็นกุ้งนะคะหันมาอีกทีหมดเลยค่ะ
แม่ กิน
กุ้งในถาดนั้นไม่เหลือแล้วเป็นของโปรดของน้องมากๆเลยนะคะ
จ้า
น้องชอบมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้เลยย่ากับหลานก็คือเริ่มกินแล้วค่ะป้ากับคุณปู่ก็นั่งคุยกันสัพเพเหระกันไปค่ะ
กุ้ง ยา ค่ะ
คุณย่าน้องซันเดย์บอกว่าชอบเตาอันนี้มากเลยลูกก่อนไม่เคยได้กินหมูกรอบๆเลยมีแต่ต้มเอาจ้าจากนั้นแขกคนสำคัญของเราก็มาป้าฟ้ากับลุงซื้อของโปรดมาให้หลานค่ะ
เมื่อ ค่ะ ค่ะ แดง
เป็นขนมนะคะขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่รักและเอ็นดูน้องซันเดย์อะไรก็คือซื้อมาให้กินตลอดเลยค่ะ กราบขอบพระคุณจากใจจ้า ปาร์ตี้วันเกิดของคนในครอบครัวของหมวยหมวยก็คือไม่ได้มีอะไรมากมายนะเป็นหมูกระทะแล้วก็กินข้าวกันแค่นั้นเองเลยค่ะ
ก็จะคะ
ความสุขที่เรียบง่ายนะคะสู่ช่วงเป่าเค้กกันแล้วค่ะทุกคนแม่หมวยทำยังไงเต็มความสุขให้ลูกได้แม่หมวยก็จะทำนะคะก็คือซื้อหน้ากากเสือมาให้ทุกคนใส่เลยนะคะ
เข้า เติม หวย
น้องซันเดย์บอกว่าแม่หนูมีความสุขมากๆเลยเล็กๆน้อยๆที่เด็กชอบแม่จัดให้หมดค่ะ
อะไร
ดีใจที่หนูชอบนะลูกนะ
เฮ้ยถ่ายมุมกว้างๆหน่อย
เอาเลยเอาทีเดียวมันหมด
หลังจากเป่าเทียนเสร็จนะคะ แม่หมวยก็ให้น้องซันเดย์ขอพรปู่กับย่าลุงแดงกับป้าฟ้าแล้วก็ป้าปานัดด้วยจ้า
มาพันเดสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะลูกนะ อืมไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ไข้ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เลยลูกนะ
อ่ะขอขอสาธุ
อยู่แบบ อยู่กับพ่อกับแม่
อ่ะขอพรคุณ
คำอวยพรจากปู่ย่าจากคุณลุงคุณป้าจากพ่อแม่ก็คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วค่ะอวยพรเล็กๆน้อยๆเปี่ยมไปด้วยความสุขเลยนะจ๊ะ
ค่ะ แต่ พรกับพ่อเสือหน่อย พ่อเสือมาแล้ว โอ้ยขอเสือคลิปยาวเลยเด้
ป้าขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้หนูอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าซนแล้วก็เป็นคนดี โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่ดีนะลูกนะ
โอเคสาธุแม่ขอให้หนูมีความสุขทุกวันขอให้หนูเติบโตเป็นคนดีของสังคมแล้วก็เติบโตแบบมีคุณภาพมีคุณธรรมรู้จักผิดชอบชั่วดีแค่นี้แหละ
นะครับ
Happy birthday to you
สาธุ
หลังจากนั้นป้าป้าของน้องซันเดย์ก็โทรมาอวยพรนะคะมีย่าแตงป้ากุ้งนะคะก็ป้าก้อยด้วยพี่แพตตี้ด้วยพี่แป๊บซี่ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ แล้ว ก็
ผู้ใหญ่ใจดีเงินมาเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องซันเดย์ซันเดย์เป็นเด็กที่โชคดีมากๆเลยขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
โอน น้อง ขอบ
ที่รักและเอ็นดูน้องซันเดย์ค่ะสำหรับปาร์ตี้วันเกิดน้องซันเดย์วันนี้ก็ครบรอบแปดขวบเลยนะคะขอบคุณคำอวยพรอันประเสริฐจากทุกท่านเลยนะคะ
ขอบ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์คุณการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ของทุกคนเลยนะคะอันประเสริฐขอให้ย้อนไปหาทุกท่านเลยค่ะหลังจากนั้นก่อนนอนลูกชายก็นำพวงมาลัยมาไหว้ขอพรแม่นะคะ
ขอบ ค่ะ หลัง ก็
จะดื้อไปบ้างแต่แม่ก็ภูมิใจในตัวหนูนะคะหนูสุดๆไปเลย
ค่ะ รัก
แม่ก็ไม่ขออะไรมากมายจากหนูแม่อยากเห็นหนูมีความสุขในทุกวัน
แม่
และก็เอาตัวรอดให้เหมือนพี่เจนะเป็นคนเก่งเหมือนพี่เจจ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวยและครอบครัวด้วยนะคะขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ
ให้นะ หาก ขอบ
วันเกิดน้องซันเดย์ปีนี้มีความสุขมากๆเลยซันเดย์รับทรัพย์ไปเต็มๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้อง